ลัคนาราศีธนูมีดาวเกตย้ายมาเล็งแล้วและอยู่ถึงสองเดือน ส่งผลให้โดดเด่นในเรื่องคู่หุ้นส่วน ลาภผลเงินทองและอภินิหารจะเป็นเช่นไรไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน ก็ต้องบอกข่าวดีนะครับกับชาวลัคนาราศีธนูครับเพราะมีดาวเกตเห็นไหมครับเลขเก้ามาเล็งกับลัคนาธนูเราแล้วครับ แสดงว่าช่วงนี้จะเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นได้ไปปฏิบัติธรรมได้ทำบุญได้นิมิตได้ฝันอะไรต่างๆเดจาวูอะไรนี่มาอีกเพียบเลยนะครับเพราะเล็งลัคนาเราไงครับเห็นไหม สองครับไปอยู่ในภพปัตตนิครับปัตตนิก็แปลว่าคนรักคู่ครองหุ้นส่วนก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ได้นะครับเช่นถ้าเป็นคนโสดก็มีเกณฑ์เจอคู่เป็นต่างแดนต่างชาติลูกกำพร้าเป็นคนสู้ชีวิตนะแต่ก็ดูกันดีๆด้วยนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นภพปัตตนิหรือลูกค้าหรือหุ้นส่วนจะมีอะไรมากระตุ้นส่งเสริมเราก็ได้เพราะดาวเกตนะครับเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับ เป็นเหมือนน้ำจิ้ม ทำให้อาหารมีรสชาติเป็นเหมือนเอนไซม์ช่วยเร่งปฏิกิริยาทำให้สำเร็จได้เร็วขึ้น และที่สำคัญดาวเกตเนี่ยมาตั้งแต่วันที่เก้าเดือนเก้าแล้วนะครับนี่ก็มาได้สิบกว่าวันแล้วนะครับและจะอยู่อีกสองเดือนถึงวันที่สี่เดือนพฤศจิกายนครับเห็นไหมส่งผลสองเดือนอ่าแต่จะส่งผลเช่นไรเนี่ย ได้ดีจากสิ่งไหนเนี่ยเราต้องดูดาวกระทบดาวตอนเราเกิดเนี่ยครับว่ามีดาวในราศีมิถุนไหมนะครับจะยิ่งแม่นยำสูงขึ้นใครรู้แล้วรอฟังใครไม่รู้ไปผูกดวงตามเว็บไซต์นะครับใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดไปจะเห็นเลยว่าช่องนี้มีดาวหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ตามที่ผมได้กล่าวมาตั้งแต่แรกนะครับแต่ถ้ามีดาวก็ตามนี้เพิ่มได้เลยนะครับดาวอาทิตย์ครับ อยู่ในราศีมิถุนตั้งแต่เกิดและมีดาวเกตช่วงนี้นะครับมาทำมุมถึงกันมาทับกัน เซนส์แรงฝันแม่นเทวาพารวยให้โชคแล้วยังมีสิทธิ์จะได้จากผู้ใหญ่สนับสนุนป๋าดัน ไปวัดไปทำบุญก็ยิ่งดีทำอะไรเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมีเป้าหมายจะประสบความสำเร็จครับเพราะดาวอาทิตย์นั้นมาจะพบสุภะของชาวธนูครับและอาทิตย์กับเกตนี่เป็นคู่คู่คู่เทพเทวานะครับคู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยก็ว่าได้นะครับ และดาวอาทิตย์ไม่ได้มาตัวเปล่าครับยังครองตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับก็มีเกณฑ์ที่จะมีผู้ใหญ่มาเองนำเสนอเรื่องราวดีๆให้กับเราเราก็รับไปนะครับหรือจะได้ไปวัดไปทำบุญได้ได้ไปเองอ่ะได้อะไรที่แบบไม่ต้องดิ้นรนขนขวายมากก็ได้เห็นไหมอันนี้ก็จะโดดเด่นมากๆเลยนะครับตรงนี้ และถ้าเป็นการ ไหว้เทพก็แน่นอนครับศาลหลักเมืองวัดประจำจังหวัดหรือบูรพมหากษัตริย์ของเราเพราะอาทิตย์คือคิงนะครับแล้วไปตอนกลางวันช่วงนี้ทำอะไรตอนกลางวันดีเลยเพราะอาทิตย์เป็นแสงสว่างนะครับหรือว่าไอ้เทพพระอาทิตย์เทวดาพระอาทิตย์ด้วยโอ้โหก็ยิ่งดีนะครับเพราะนั้นใครมีดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะครับก็คือเกิดกลางเดือน มิถุนาถึงกลางเดือนกรกฎาแหละนะแต่ไปเกิดตอนค่ำๆหน่อยลัคนาไปสถิตที่ธนูอะไรแบบเนี้ยนะครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปครับเป็นดาวจันทร์กันบ้างครับจันทร์ร่วมเกตครับตอนนี้นอกจากเส้นแรงฝันแม่นเทวาพารวยให้โชคแล้วนะครับจะได้มาจากการแก้ปัญหานะครับเพราะดาวจันทร์มาจากเรือนมรณะ กระตุ้นในเรือนมรณะไง มรณะคือแก้ปัญหาตกแต่งต่อเติมซ่อมแซม service ดูแลบริการเอาอกเอาใจต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ เลยบอกว่าจัดห้องพระใหม่หรือจะจัดบ้านใหม่จัดโต๊ะทำงานใหม่อะไรแบบเนี้ยนะเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่หน่อยก็ได้เพราะมรณะคือจะโดดเด่นจะดีกับอะไรที่ไม่นิ่งไม่ซ้ำซากไม่จำเจจัดใหม่มันก็เหมือนได้ วางตำแหน่งใหม่หรือปัดฝุ่นหน่อยก็สะอาดดูดีเห็นไหมอันนี้ก็ได้หมดจะมาเสริมมาเกื้อกูลกับเราหรือมีปัญหาในช่วงนี้มาเยอะหน่อยก็แก้ได้เลยนะครับตรงนี้เราแก้ได้อย่างแน่นอนนะแล้วก็ถ้าไหว้เทพก็เทพผู้หญิงอ่ะโอ้ช่วงนี้ก็นึกถึงพระแม่ลักษมีอะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึงเจ้าแม่กวนอิมแม่อุมาเทวีท้าวสุรนารีท้าวศรีสุนทรแม่แม่นางเจ้าจามเทวีเจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่เจ้าแม่ทั้งหลายเนี่ยไปกราบไหว้บูชาช่วงนี้จะให้ผลดีกับเราใครจะรู้มีสิทธิ์จะเกิดโชคลาภความสำเร็จก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ ต่อมาครับเป็นดาวอังคารครับร่วมเกตนะครับอ่านอกจากเส้นแรงฝันแม่นเทวาพารวยให้โชคแล้วนะครับอังคารมาจากภพปุตตะปุตตะก็แปลว่าลูกบริวารนี่เห็นไหมกระตุ้นเขาเลยนะไป motivate ไปคุยกับเขาให้ความสำคัญกับเขากระจายงานให้เขาทำ โดยเฉพาะงานระยะสั้นจะดีเพราะงานเป็น job job case case ลายลายคนคนชิ้นชิ้นอันอันอันนี้จะโดดเด่นนะครับเห็นไหมถ้าเรามีลูกน้องเนี่ยเราก็กระตุ้นเลยอัดฉีดเลยในช่วงเวลานี้นะครับหรือให้เขาไปทำงานก็จบไวๆอ่ะอันนี้ดีหรือลูกเราก็อ่ะลูกบอกเลขไงแล้วถูกก็ได้หรือสัตว์เลี้ยงที่เราดูแลน้องหมาน้องแมวน้องนกอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะให้ลองให้จับเลขดูมีสิทธิ์จับออกแล้วตรงหูแล้วอยู่ถึงสองเดือนนี่รวยไปอีกสองเดือนเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมแล้วยังมาจากภพวินาศด้วยวินาศก็แดนไกลหรือว่าออนไลน์แก้ปัญหาไปก่อนเห็นไหมก็จะเป็นการดีร่างคันคืออะไรกล้าแข็งขยัน ยิ่งขยันยิ่งดียิ่งรวยยิ่งส่งเสริมดวงชะตาเรานะครับแต่ถ้าไหว้เทพนอกจากท่านพญานาคแล้วก็ยังมีเทพนักรบสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอันนี้ก็ได้เลยนะครับ ต่อมาครับเป็นดาวพุธบ้างครับโอ้โหดาวพุธอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเลยนะ หนักแน่นมั่นคงเป็นของตนอะไรเป็นของตนก็ดาวพุธก็คือคำพูดเจรจาสื่อสารติดต่อออนไลน์ไงเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธไงเพราะนั้นเราก็ต้องสื่อสารแบบนี้พูดเยอะพูดดีๆคิดบวกพูดบวกนะอย่าไปแช่งชักหักกระดูกใครเพราะจะเข้าตัวเองเพราะช่วงนี้จะปากพะล่วงวาจาศักดิ์สิทธิ์อืมก็ได้นะครับ นะออนไลน์หรือดาวพุธมาจากเรือนการงานอ้าวก็การงานจะมีงานมาให้ทำเยอะขึ้นมีงานแปลกๆใหม่ๆงานเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือไปไหนมาไหนไปพบลูกค้าก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนช่วงนี้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่ทำงานเราจะดีมากขอพรให้งานแคล้วคลาดราบรื่นและอุปสรรคได้หรือเราไปคุยกับลูกค้าก็ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางของบ้านลูกค้าก่อนสมมติเป็นโรงพยาบาลก็ไหว้ ศาลพระพรหมของโรงพยาบาลนะไปเป็นบ้านลูกค้าเลยก็ไหว้เจ้าที่ลูกค้าเขามีพระมีติจุเอียะอะไรเนี่ยเราไปไหว้ให้หมดนะขอพรให้ประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะได้เห็นไหมต่อมาเป็นเรื่องของคนรักก็ได้เพราะภพปัตตานีเป็นเกษตรไงเอาและมีเกณฑ์ได้แฟนได้คู่ได้ความรักหรือพาแฟนไปทำบุญจะหนุนดวงเสริมดวงเป็นสิริมงคลยิ่งนักแหละเห็นไหมเพราะฉะนั้น พากันไปทำบุญนะถ้าเป็นคนมีคู่อยู่แล้วหรือพูดจากันดีๆก็มักจะได้อะไรดีๆกลับมาหรือสองถ้าโสดก็เจอต่างชาติลูกกำพร้าคนทุกชีวิตคนเป็นม่ายหน่อยนะครับในจังหวะนี้นะก็ศึกษาเรียนรู้กันไปได้นะครับแต่ถ้าเป็นไหว้เทพเนี่ยผมแนะนำเป็นเทพพระอินทร์เลยเพราะอินทร์นี่เป็นสีเขียวดาวพุธก็สีเขียวนะครับหรือดาวพุธก็ท่านกำเนิดจากช้างก็แสดงว่าไหว้พระพิฆเนศก็ได้เศียรก็เป็นช้างช้างเอราวัณอะไรแบบเนี้ยนะครับช้างสามเศียรเนี่ยได้หมดเลยนะเป็นอะไรที่ดีนะครับโดดเด่น ต่อมาครับ เป็นดาวพฤหัสร่วมดาวเกตครับ พฤหัสมาตั้งแต่ตอนเกิดเนี่ยครับนะดาวเกตมาจรเจอกัน ก็ดาวพฤหัสนี้โอ้โหต้องบอกเลยนะได้ณละอุดมเกณฑ์นะ แสดงว่ามีเกณฑ์ได้ดีมั่งคั่งร่ำรวยจากความรู้เราตัวเราก็ได้เพราะตนุคือดาวพฤหัสเนี่ยนะพฤหัสไปร่วมเกตแปลว่าช่วงนี้เราจะเซนส์แรงมากฝันแม่นมากได้มีโอกาสไปร่วมบุญไปทำบุญหรือช่วงเวลานี้ทอดกฐินพอดีเราก็ไปเลยครับโอ้โหยิ่งดีมากสติปัญญาที่มีช่วงนี้จะ คิดการคิดงานออกมีไอเดียบรรเจิดลงมือทำและประสบความสำเร็จนี่ก็ได้และดาวพฤหัสยังมาจะพบพันธุอีกบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์คุยกับคนในบ้านคนในครอบครัวเยอะๆนะครับจะดีหรือพาคนที่บ้านไปทำบุญร่วมกันอะไรอย่างนี้นะก็ยิ่งโดดเด่นครับ เดี๋ยวบางคนก็ได้บ้านได้รถนะกำลังรอคนที่สำหรับจะซื้ออะไรมีเกณฑ์ก็จะมา อ่าถ้าไหว้เทพก็เป็นเสด็จพ่อรอห้าพ่อปู่ฤาษีต่างๆอะไรแบบนี้นะครับก็จะดูดีมากๆเลยเป็นสิริมงคลนะครับ ต่อมาเป็นดาวศุกร์กันบ้างครับ ศุกร์ร่วมเกตครับ เส้นแรงฝันแม่เทวาพารวยแล้วยังได้โชคลาภอีกนะครับเพราะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภเห็นไหมแต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับดาวเกิดเห็นไหมถ้าเนี่ยมีเกณฑ์จะถูกหวยรวยทรัพย์นะครับเราก็ไปมูครับไปไหว้หรือเราจะฝันแม่นเองก็ได้หมด นะหรือใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับของกินอาหารเสื้อผ้าหน้าผม ทำไปเลยอันนี้ก็ จะดีนะครับแล้วยังได้น่ารักอุดมเกณฑ์แล้วก็ได้พินทุบาทด้วยแต่ถ้าพินทุบาทคืออะไรเรื่องความรักจะไม่โดดเด่นไง นะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นมีสิทธิ์จะโดดเด่นได้ นะครับ หรือทำอะไรก็รอบคอบหน่อยมีแผนซ้อนแผนหรือช่วงนี้จะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีก็ได้แต่ดาวศุกร์มาจากเรือนอริด้วยนะต้องบุกเบิก บุกเบิกแก้ปัญหาแก้ไขทำไปเถอะทำแล้วก็จะดีกับเรานะครับแต่ถ้าเป็นเทพก็แนะนำเลยครับพระพิฆเนศเลยเทพความสุขความสำเร็จความเจริญนะครับมาโดดเด่นนะครับ ต่อมาเป็นดาวเสาร์กันบ้างครับดาวเสาร์นี้ก็ได้น่าละอุดมเกณฑ์นะและดาวเสาร์นี้เป็นดาวการเงินเลยนะของชาวธนูครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดาวเกตก็มากระตุ้นไงเป็นน้ำจิ้มเป็นกระตุ้นก็ทำให้มีเกณฑ์จะได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภ แหมได้หมดเลยเหมือนกันนะครับหรือยิ่งไปไหว้พระไปสวดมนต์ไหว้เทพทำบุญและขอพรเรื่องการเงินเนี่ยมีเงินมีทองปลดหนี้ปลดสินเนี่ยอยากลองเงินก้อนนี้ขอให้มาเนี่ยหืมสองเดือนนี้มาได้เลยนะ และนอกจากนั้นดาวเสาร์ยังหมายถึงคนสูงวัยคนมีอายุ คนเก่าๆคนแก่ๆ seniority เพราะฉะนั้นคนที่อาวุโสว่าเราเราไปพบไปคุยไปพูดไปจาไปติดต่อเนี่ยจะเกิดเรื่องราวดีๆได้ถึงแม้ดาวเสาร์จะเป็นพินทุบาทด้วยก็ตามแต่ก็ได้ณละอุดมเกณฑ์เห็นไหมครับว่าถ้าวางตัวดีๆทำดีๆไม่ยกตนข่มท่านไม่แสดงอาการอะไรที่ไม่ดีเนี่ยเราจะสำเร็จได้นะครับ ดาวเสาร์ยังหมายถึงสถานที่เก่าๆครับ ถ้ายกตัวอย่างก็เป็นวัดเก่าๆไปเลยเพราะดาวเกตเป็นดาวเทพเทพคนไหนก็จะอยู่ตามวัดตามโบสถ์ตามวิหารตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อ่ะศาลเจ้าศาลเจ้าเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับไปบูชากราบไหว้นะแล้วเดี๋ยวจะพบเจอเรื่องราวดีๆอ่ามาส่งเสริมดวงชะตาเราอ่าถ้าไหว้เทพก็แนะนำเป็นท่านพญานาคได้เลยเจ็ดเศียรเก้าเศียรยิ่งดีนะครับบอกเลยหรือสีม่วงจะโดดเด่น โดดเด่นยังไงครับก็เราไปเสี่ยงโชคนะจะมีคลิปอยู่ที่มุมขวาบนใช่ไหมนั่นแหละมุมซ้ายบนที่ผมเห็นนะนะก็คือตามแผงอะถ้าไม่รู้จะเล่นเลขอะไรนะเลือกสีม่วงไปก่อนเลย มีสิทธิ์ถูกได้เหมือนกันนะครับอันนี้ที่พูดนี่จากประสบการณ์จริงนะมีคนใช้สีในการเสี่ยงโชคมาแล้วแล้วถูกนะครับ ต่อไปครับเป็นดาวราหูบ้างครับมาเล็งลัคนาเราตั้งแต่เกิดครับราหูเนี่ยมาจากภพสหัสชะ สหัสช้ามีดาวเกตมากระตุ้นก็หมายความว่าต้องเดินทางต้องไม่อยู่กับที่ชีพจรลงเท้าหรือไปทำทางด้านออนไลน์เยอะๆโพสต์เยอะๆโพสต์แต่สิ่งดีๆหรือเพื่อนฝูงอยู่ดีก็มาติดต่อให้เราได้งานได้เงินหรือมาชวนเราไปทำบุญอ่าก็เป็นสิริมงคลทั้งนั้นไปได้เลยภาคกลางคืนจะโดดเด่นมาก ก็คือทำอะไรกลางคืนหลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วไอเดียจะบรรเจิดเลิศเลอ perfect ก็ลงมือทำนะครับ แล้วยังหมายถึง sense ได้ด้วยนะเพราะเราก็ sense แรงอยู่แล้วมันก็แรงเข้าไปอีกช่วงนี้มองอะไรก็จะเป็นอย่างนั้นนะ อืมแล้วถ้าไหว้เทพก็แนะนำเทพพระราหูจะเป็นพระราหูครึ่งองค์พระราหูเต็มองค์ได้หมดถ้าเต็มองค์ก็แนะนำนะมีทั่วประเทศเลยถ้าเป็นกรุงเทพก็วัดเจ้าอาม วัดสารลอยโคราช วัดพระธาตุหริภุญชัยที่ภาคเหนือลำพูนเป็นต้นนะครับตรงนี้เห็นไหมให้ไว้เป็นแนวทางเลยนะครับ หรือสวดมนต์บทพระราหูด้วยก็จะดีนะครับช่วงสองเดือนนี้ต่อมาเป็นดาวเกตครับเกตทับเกตโอ้โหเดิมก็แรงอยู่แล้วมีอยู่แล้วแล้วก็มามาแรงขึ้นอีกไงก็จะเดจาวูจะคุ้นเคยจะมีนิมิตจะสัมผัสแรงมากปากพะล่วงพูดอะไรก็เป็นจริง พูดง่ายๆว่าช่วงนี้จะได้ไปทำบุญทีนี้ได้ไปเปิดมิติ ที่ห้ามิติที่มันลึกลับซับซ้อนขึ้นไปอีกเนี่ยเราจะเข้าถึงได้หรือช่วงนี้ถ้าเรานั่งสมาธิสวดมนต์ทำบุญนั้นมันจะถึงเราอะเร็วมากเลยนะครับจะดีกับเรามากๆเลยครับแล้วก็ไหว้ ท่านพญานาคได้ด้วยนะครับตรงนี้นะ ต่อมาสุดท้ายแล้วครับเป็นดาว มฤตยูครับโอ้โหมฤตยูนี่แสดงว่าต้องอายุเยอะแล้วนะอยู่ราศีมิถุนเนี่ย เจ็ดสิบแปดสิบไปแล้วนะไม่เป็นไรก็มีแหละนะก็เทพเทวาพารวยให้โชคได้แบบปุบปับฉับพลันไอเดียบรรเจิดไงก็มฤตยูจะมาเร็วไปเร็วครับ อ่าเพราะฉะนั้นกระตุ้นเรื่องราวเหล่านี้ถ้าใครยังต้องใช้ไอเดียมีความคิดเรื่องสร้างสรรค์ก็ทำไปเลยนะครับก็จะประสบความสำเร็จหรือถ้าไหว้เทพนี่แนะนำเป็นมหาเทพเลยนะพระศิวะมหาราชพระนารายณ์มหาราชพระพรหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับมหาเทพไว้ก่อนก็จะเป็นการดีนะครับ อ่าและนี่ก็คือ ภาพรวมดาวกระทบดาวนะครับดาวจรด้วยเห็นไหมถ้าอยากได้แบบนี้นะครับอาจารย์เกตยินดีนะครับรับดูดวงแบบเจาะลึกนะครับเพราะจะดูตั้งแต่ดาวตอนเกิดสิบดวงแล้ววันที่เกิด ทั้งสิบโอ้โหดูเยอะครับละเอียดคุ้มค่าอย่างแน่นอนสนใจก็ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าครับ แล้วทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาครับเพราะอาจารย์ full time ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ และที่สำคัญใครอยากจะดูแล้วนะครับอยากให้ไปฟังต่อให้จบครับอาจารย์จะมีบอกว่าที่ดูแบบละเอียดละเอียดได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ทำไมถึงคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์นะครับและยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลอีกก็ภาพรูปดวงเราเองอ่ะมีติดตัวติดมือถือไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับ จึงเป็นช่องมหาชนนะครับ ที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักก็สั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัว
บ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ